สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้ช่องนานาสตอรี่พามาทำดักแด้คั่วสมุนไพรค่ะ ดักแด้นะคะเราซื้อมา ห้าสิบ บาทค่ะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็คั่วให้สุก ช่วงที่คั่วเนี่ยนะคะ น้ำเขาก็จะออกมาจากตัวดักแด้ เราก็ตั้งไฟคั่วจนน้ำเขาแห้งนะคะ จากนั้นใส่สมุนไพรลงไปค่ะ ก็จะมีใบมะกรูด ใบเตย แล้วก็ตะไคร้นะคะ ดับคาวค่ะ ใส่สมุนไพรลงไปคั่ว จะได้หอมๆค่ะทุกคน นี่นะคะ สมุนไพรของเรา ใครที่ชอบทานดักแด้นะคะ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นสูงเลยนะคะ มีโปรตีนแล้วก็ไขมันที่มีประโยชน์ค่ะ ส่วนใครที่เป็นความดันเบาหวานนะคะ ให้ทานแต่พอดีทานน้อยๆนะคะ อย่าทานเยอะเพราะว่าเขามีโปรตีนและก็ไขมันเยอะค่ะ นี่นะคะ เราคั่วไปเรื่อยๆ จนน้ำในดักแด้นะคะ ออกมาแล้วก็แห้งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่รสดีลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็คั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพิ่มความเค็มๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นัวนิดๆค่ะ เวลาทานก็จะได้อร่อยนะคะทุกคน คั่วต่อไปจนดักแด้สุกแล้วก็แห้งดีค่ะ ดักแด้นะคะ มาจากตัวไหมที่สาวเอาใยไหมออกหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดักแด้มาให้เรากินแบบนี้นะคะ นำมาประกอบเมนูอาหารได้หลากหลายนะคะ ที่ชอบที่สุดก็คือดักแด้คั่วนะคะ คั่วสมุนไพรแบบนี้จะได้ไม่คาวด้วยค่ะ หรือบางคนจะนำไปเป็นดักแด้ทอดก็ได้นะคะ นี่ค่ะน้ำเขาแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คั่วให้เขาแห้งอีกนิดนึงค่ะ คั่วให้เขาแห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับดักแด้คั่วสมุนไพรของเรา โรยเกลือนิดนึงนะคะ หรือใครไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ ไปทานด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ